สวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่อง
โก๊ะปิ๊กกะพี่แอม
กำลังเล่นอะไรกันอยู่ครับ
ของเล่น bubble bubble bubble
มันคือ bubble bubble Pop Bubble ใช่ไหม
บับ bubble
คลิปที่แล้วเรารีวิวไปแล้วนะไอ้ Pop Bubble นี่ใครยังไม่ได้ดูกดกลับเข้าไปดูในช่องได้เลยนะ
Okay.
เมื่อกี้เรา
แล้วใครเอาศพ Siren Head มานอนตายอยู่เนี่ย ฮะ
Siren Head พอไปแล้วก็เอามาวาง
ใครทำลายมันเนี่ย
Siren Head ต้องไปพยาบาล
พ่อไปเจอรถก่อสร้างมาชุดนึงอยากเห็นกันหรือยัง
อยากเห็นแล้วครับ
เดี๋ยวให้
Okay.
น้องปิ๊กกับน้องแอมรีวิวกันหน่อยนะรถก่อสร้างหน้าตาแปลกๆนะนี่เลย
นี่เลย
อ่าเดี๋ยวเราหยุดเล่นก่อนแล้วเรามาแกะกล่องของเล่นใหม่กันแป๊บนึงเนาะแกะเลยครับ
Okay.
ให้เรื่องแกะนี่ถนัดนัก
ไม่รอช้า
ไม่รอช้าเลยเดี๋ยวพ่อจะย้ายศพ Siren Head ออกจากที่เกิดเหตุก่อนนะโอ้โห
เป็นเทปรถรถก็มี
อ้าวหัวลำโพงหลุดไปแล้วโดนยำทะเล
มาด้วยอันนี้ออกมาก่อน
เดี๋ยวมันมีรถอะไรมั่งเดี๋ยวเรา
รถใน
เอามาวางมาวางตรงนี้เลยนะ
Okay.
มันมีทั้งหมดสี่คันใช่ไหมในแพ็กเกจเนี้ย
มันมีทั้งหมดสี่คันนี่คันนี้ก็มี
อ้าวแกะเสร็จแล้วมารีวิวกันทีละคันเลยครับเริ่มจากแมคโครก่อนก็ได้อะ
รถแมคโคร
โอ้นี่แมคโครดูกันใกล้ๆเลยทีละคันนะครับน้องปิ๊กครับอ่านี่แมคโครหมุนไปครับ มันทำอะไรได้มั่งเนี่ย มันงอได้ไหมครับอ๋อมันงอได้เนาะ
ด้วยหนีบได้
ครับผมโอ้นี่ทรงมันเหมือนรถเหมือนรถตักดินนะเนาะแต่ว่ามันไปติดไปติดไปติดตั้งชุดแมคโครนี่ด้านหน้านี่สวยงามทีเดียวเชียวอ่ารถแมคโครผ่านไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรถรถคีบนี่โคปิ๊กเอารถคีบมาคีบแล้วก็ยกได้ด้วยอ่าหมุนไปครับสวยงามสวยงามนะครับทรงแปลกๆดีเนี่ยทรงมันก็จะแปลกๆหน่อยมันเหมือนมันเหมือนรถตักแต่ก็มาติดตั้งชุดคีบข้างหน้านี่ไงติดตั้งแบบนี้เลยคีบได้อ้าวคันต่อไปครับอะไรเสียงตุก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 มันคือ
เสียงรถคันนี้
มันมันทำอะไรครับตุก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 
อันนี้มันเจาะดิน
Okay.
เสียงเจาะนี่เองแล้วน้องปิ๊กไปเห็นที่ไหนมาครับเสียงเจาะแบบนี้
หนูหนูเคยหนูเคยดูอะไรอ่ะมันมันเจาะพื้นนี่
ครับมาเจาะถนนเนาะไว้ขุดถนนแล้วมันก็เจาะนี่
มันจะให้รถแมคโครเจาะ
ตัวถังรถเหมือนกันเลยนี่ ไม่เหมือนเพียงแต่นี่ติดตั้งชุดเจาะเข้าไป
ว้าว
อ้าว
ตักขี้ดิน
สวยงาม อ้าวรถอะไรอีกหนึ่งคันครับ
รถตักขี้ดิน
รถตักดินรถตักขี้ดิน น้องปิ๊กบอกรถตักขี้ดินนี่โอ้โห ตัวถังรถเหมือนกันเลยนะเพียงแต่ว่าชุดติดตั้งชุดด้านหน้าไม่เหมือนกัน สวยงาม น้องปิ๊กจะเอาของเล่นแบบนี้ไปทำอะไรมั้ง ไปเล่นอะไรกันดี
เล่นเล่นเถอะ
ไปเล่นก่อสร้างถนนเนาะ
ถนน
อืม
ตุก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 อันนี้ก็อันนี้ก็ไถไถไถดิน
ตักดินเนาะ ไม่ใช่ไถดิน
อันนี้ก็ขุดดินตุกตุกตุกอันนี้ก็คีบของไปส่ง
โอเค
ไปส่งคลิปอ้อยหรือเปล่า
คีบอ้อยคีบอ้อย
นี่นะเจ้ารถคันนี้นะถ้าเราหมุนไขลานแล้วนี่ เจ้าข้างหน้ามันก็จะกระดกกระดกกระดกด้วยนี่เห็นไหม <laughs> เออน่ารักดี
เราวางกับพื้นหน่อย
อ่าไปแล้วเร็วด้วย ไหน
อันนี้เราลองดู
อ่ารถเจาะก็กระดกนะเนี่ยกระดกกระดกกระดก อ้าวแมคโครก็กระดกกระดกกระดก
ว้าว
อ่าลองวางกับพื้นหน่อย โอ้โหวิ่งเร็วมากเลยกระดกกระดกกระดก แบบนี้เขาไม่ได้เรียกไขลานเขาเรียกอะไรนะเข็นแล้วปล่อยเนาะเนี่ยเข็นแล้วปล่อยก็กระดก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 เออ น่ารักดีนะ
หนูขายแล้วมันกระดกกระดกค่ะ
ครับ โอเคงั้นคลิปนี้เรารีวิวกันสั้นๆเพียงแค่นี้นะ อ้าวน้องปิ๊บก็ไอใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปกินยาสักหน่อยเนาะไม่สบายเนาะ
โอเค
โอเคอ่ะเดี๋ยวน้องปิ๊กกับพี่แอมก็เล่นต่อปิดคลิปก่อนครับสำหรับคลิปนี้
กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับกดติดตามให้น้องปิ๊กกับน้องแอมด้วยนะครับ
เรื่องของเล่นพับดีต่อ
สี่สหายสร้างถนน โอ้โหมีรถไถลานได้ด้วยนะ เจ้ารถเจาะไปกด บ๊อบบ๊อบบีบกันแล้ว
บับบับเบอร์
อ้าวเจ้ารถเจาะไปเจาะบ๊อบบ๊อบเบอร์ซะแล้ว ใช้งานที่ประเภทนะ ประเภทไหมครับ <laughs>